สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาเก็บเห็ดเนาะครับเนาะ พ้อเห็ดปวกดอกหนึ่งดอกใหญ่ครับ เห็ดปวกใหญ่ นี่ครับเห็ดปวกคุณว่าเห็ดปวก ช่วงนี้ก็ตีหาเนาะครับลูกได้ครับ ย่างเข้าป่าก่อนครับเห็ดไข่กำลังออกเห็ดปวกอย่างมา มันตูมเขาเนาะครับเนาะ ทางในก็เห็ดปวกคือกันครับ อืมทางในก็เห็ดปวกคือกันดอกนี่ครับนี่เห็ดปวก เห็ดปวกไงเห็ดปวกตาบเพิ่นเอิ้นเนาะ ช่วงนี้เห็ดกำลังติออกหลายครับช่วงนี้ครับ แอดมินก็ติพาท่านผู้ชมหาเก็บไปเรื่อยเนาะครับเนาะ เห็ดปวกกำลังออก เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ เห็ดไข่กำลังออกหลายคือกันครับเห็ดไข่ครับ จีน้อยหลายหลายครับช่วงนี้ครับ ขันเป็นคนบ่มาเก็บเนาะครับ ขันคนบ่มาเก็บนี่จีน้อยๆนี่ก็ บ่หาแต่ย่างไก่ครับจีน้อยมันออกหลายครับช่วงนี้ ขันมันออกใหญ่ดอกใหญ่ขันเป็นคนบ่มาเก็บเนาะครับเนาะ ช่วงนี้กำลังออก มันก็ติใหญ่บ่ทันคนดอกครับเพราะว่าเห็ด กำลังเป็นจุ่มน้อยๆคนก็ติมาหาเก็บหาเลาะแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่ามันออกหลายช่วงนี้ครับ ช่วงนี้กำลังออกหลาย ครับช่วงนี้ก็ ยังไต่นะครับยังมืดอยู่ตีหาเก็บเห็ด เห็ดกอครับเห็ดกอออก ช่วงนี้เห็ดกอครับมี ตีหาเนาะครับช่วงนี้ ถ้าหาเขาบ่แง่งเขาก็บ่เห็น ต้องมาเก็บตะเด็กเนาะครับ เก็บตะ ถ้าหากบ่มาตะเด็กบ่มาไต่เอากับบ่ทันคนเนาะครับ คนก็มาไต่คือกัน ผู้ใดมาก่อนกับผู้นั้นได้เนาะครับเนาะ เสียดายเนาะครับ เลขที่ออกผ่านมาบางหันเนาะครับเนาะ มันที่หนึ่งกันยาบางหันก็ พอดีก็ แอดมินก็เขียนไว้อยู่หน้าปูแน่ก็ มาสัมภาษณ์นถินเพิ่นเก็บลูกต่ออยู่เนาะครับเนาะ เพิ่นเก็บลูกต่ออยู่ เพิ่นก็ว่าเมสซี่มาเข้าฝันเพิ่นว่า มีเต่าตัวหนึ่ง พอดีเห็นเต่าตัวหนึ่งก็เลยเพิ่นบอกให้ปีนท้องเต่าเบิ่งว่าซั่น ว่าเมสซี่บอกให้เพิ่นปีนท้องเต่าเบิ่ง ท้องเต่าเพิ่นเก็ดหาเนาะครับเพิ่นก็เว้าอยู่เนาะครับเนาะ ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาชมในคลิปของแอดก็คงสิเห็น ก็คงสิได้ยินช่วงช่วงแอดมาสัมภาษณ์เพิ่นเนาะครับเนาะ งวดนี้งวดที่หกของเพิ่นครับผ่านมาหั่น เพิ่นว่าปีนท้องเต่าขึ้นก็เห็นเลข เจ็ดหาเพิ่นว่า แอดมินก็ไปสอยช่วง เพิ่น กำลังเก็บลูกตอเนาะครับเนาะ เก็บลูกตอหรือแม่นอนเว้นแตนเลี้ยงล่ะ แอดมินก็ได้ไปสอบไปถาม ว่าได้ตัวดีบ่น้อแอดมินถามเนาะครับเนาะ เพิ่นก็บอกว่าโอ้ยฝันว่าแม่ชีมาบอก ไปปีนท้องเต่า ปีนท้องเต่าเบิ้งว่าซั่น ก็เห็นเจ็ดเจ็ดหาเนาะครับเนาะ แต่แอดมินก็ได้เขียนไว้อยู่หน้าปู่อยู่ ห้าเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะ กันเขาตัดออก ตัดหาออกเดี๋ยวก็เจ็ดเก้าเหลือเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเจ็ดเก้าถ้าหากเขาตัดหาออก แต่ถ้าหากเขา ซับกันเนาะครับซับหน้าซับหลังคือเจ็ด หาหาเจ็ดก็ ก็ติดถือครับ แต่ถ้าหากตัดหาออกก็ติดถือก็เขา ครับ ไข่เห็ด ไข่เห็ดไข่เห็ด ไข่เห็ด ครับเก็บเห็ดนำกัน หาก ท่านผู้ชมตัดเลขหาออกก็เป็นเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะช่วงอยู่หนาปูก็ดี แอดมินก็ได้เขียนไว้ ก็ว่าว่าติลบหลู่ปู่เนาะครับเนาะ บ่ลบหลู่เบื้องสูงแบบว่า อาจารย์เพิ่นบอกว่าอยู่สวงคือแอวเอวของปู่ล่ะ เพิ่นเห็นในนิมิตเพิ่น เพิ่นเลยบอกแอดแล่นขึ้นไปเบิ่งเบี้ยบัดเทียมีว่าซั่น เพิ่นก็สิไปบิณฑบาตแล้วเพิ่นเอิ้นใส่ พอขึ้นไปเบิ่งก็เห็นเห็นแล้วแอดมินก็เลย ได้มาเขียนใส่ที่แก้มปู่เนาะครับเนาะ เพราะว่าอยากให้เห็นหน้าปู่ว่าเป็นองค์ปู่ ก็เลยเขียนใส่แก้มเพิ่นอยากให้เห็นหน้าปู่นำ คือห้าเจ็ดศูนย์เออห้าเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะ ช่วงเขียนไว้ บาดนี้ หากท่านผู้ชมมาชมคลิปของแอดก็คงจะเห็น คลิปที่สองก็เลยไปสอนอาทินล่ะเพิ่นเก็บ เก็บลูกตอเนาะครับเนาะ เก็บลูกตอเพิ่นก็บอกว่าแม่ซี่บอก บอกให้ปีนท้องเต่าเบิ่ง เพิ่นก็ได้เก็บหา ท้องเต่า ก็มีผู้ถือหลายอยู่ครับ ผู้ถือหลายอยู่อยู่บ้านด่านเมฆเพิ่นก็ดี เพราะว่าช่วงคุยกันนั่นเพิ่นก็มีคนได้ยินนำกันหลาย เพราะว่าเพิ่นก็บอกไปก็ถือหลายคนอยู่ งวดที่หกของเพิ่นครับงวดนี้ งวดหน้าจังลุ้นนำกันใหม่เด้อครับเด้อคลิปหน้า คลิปหน้าจังมาลุ้นนำกันใหม่ บัดเทียเพิ่นได้ตัวดีอีกแอดมินก็สิได้ออก ก็สิได้บอก ท่านผู้ชมคือเก่าหั่นล่ะ บอกท่านผู้ชม ก็ให้ติดตามช่อง ช่องสังวาลงานปั้นเด้อครับเด้อ ช่องสังวาลงานปั้นช่วงนี้ก็พาเก็บเห็ดเนาะครับ ตีหาใกล้แกงแล้วแต่ว่าหังบ่ดับไฟเนาะครับ มันก็ยังแย่งได้อยู่ ช่วงนี้ได้เห็ดกอครับช่วงนี้ เห็ดกอ <coughs> หากถูกอกถูกใจเนาะครับเนาะ คอยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับเด้อ ที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไป แอดก็เตรียมมาให้ท่าน แอดก็เตรียมหาตัวดีมาให้ท่านผู้ชมได้ มาลุ้นนำกันอีกตัวเด็ดๆเนาะครับเนาะ งวดหน้าพุ่นละ งวดนี้ผ่านไปก็คงถือว่าเสียใจเนาะครับเนาะผ่านไปแล้ว เราจังลุ้นนำกันอีกงวดหน้าต่อ หากถูกใจจังกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ คลิปหน้าแอดมินก็สิพาท่านผู้ชม ได้ตัวดีตัวเด็ดตัวใดก็สิได้เอา มาออกคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม ขอให้ติดตามที่คลิปของแอดเด้อครับเด้อ ขอให้ติดตามคลิปของแอด ช่องสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ ขอให้ติดตาม พอคลิปผ่านไปบางหันก็ ผู้บ่ถือก็ว่าต้องเสียใจเนาะครับเนาะ ผู้ถือก็ดีใจนำ <coughs> ช่วงนี้แอดมินก็พาท่านผู้ชมหาเก็บเห็ด เห็ดกำลังมันดอกน้อยๆกำลังออกหลายครับ แต่ว่าจักสิใหญ่บ่ใหญ่ คนก็สิมาเคลียร์หมดคือเก่าเนาะครับเนาะ ช่วงนี้เห็ดละโงก เห็ดสักกะปีครับออกสักกะปีเลย เพิ่นว่าเห็ดร่วมเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าเห็ดร่วม ออกทุกๆเห็ดครับเห็ดเผิงก็มีคือกัน เห็ดกอเห็ดเผิงเห็ดไข่เห็ดละโงก เห็ดเผิงเห็ดละโงก เห็ดกอเห็ดไข่ ช่วงนี้ครับ กำลังจะเริ่มออกแล้ว อยู่วัดป่าด่านเม็ก ตื่นเช้ามาก็แล่นเข้าป่าซะก่อนครับ แล่นเข้าป่าแล้วก็ไปนึ่งข้าวไว้ก็กวาดตาด กวาดตาดพอดีแล้วก็สุกพอดีเขา คืออยู่นี่ก็ได้นึ่งครับ นึ่งเพื่อ เพราะว่ามีเขาเนาะก็เลยได้หนึ่ง ครับแอดมินกับพาท่านผู้ชมส้มไปเรื่อยนะครับเนาะเทียบพอดอกใหญ่ๆน้ำกัน ไปยังท่านได้มัดสมองครับหมองมันเคยออกหลายๆกับท่านได้ไปหอดอยู่ครับ ช่วงนี้ <coughs> แต่เห็ดกอครับช่วงนี้ครับ เห็ดกอกับดอกใหญ่ ออกตั้งว่านนี่ครับเห็ดกอจนเดะเน่าแล้ว ครับคอยติดตามคลิปของแอดไปเรื่อยนะครับเด้อช่องสังวาลงานปั้นนะครับเนาะ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ งวด หนึ่งสิงหาหันแอดก็เขียนไว้หนาปูคือกัน เจ็ดห้าศูนย์นาะครับเนาะ แต่คนก็ผู้บางคนเขาในคลิปของแอดก็เห็น บางคนก็ซื้อบางคนก็บ่ซื้อ บางคนก็ ซื้อช่วงนั้นก็บ่บ่ออกเนาะครับเนาะ มาออกช่วงสิบหกสิงหา สิบหกสิงหาผู้ตามก็ถืออยู่ครับผู้ตาม ผู้ติดตามเด็กตัวเก่าของผมเนาะ เจ็ดห้าศูนย์ช่วง แอดมินได้เขียนไว้หน้าปู ช่วง หนึ่งกันยานี่ก็ ก็ได้คือกันครับ หนึ่งกันยานี่ก็ถือ หลายคนอยู่อยู่ด้านเมฆครับ หนึ่งกันยา งวดหนาวคักว่าท่านเขาจะว่า งวดหนาวอีกเอาอีกว่าท่านบอกแอด ขณะนี้ก็กำลังพาเลาะหาเห็ดเนาะครับเนาะ หาเห็ด หาเห็ดไข่ <coughs> เห็ดก็อยากเถ่าแล้วครับมันออกตั้งวัน เห็ดไข่ เห็ดไข่ออกตั้งวันเนาะครับเนาะ คุณครับเห็ดไข่ดอกหนึ่งครับข้างใน เห็ดไข่เห็ดไข่ ครับถ้าหากคนบ่มากก็พอได้อยู่ครับ เมื่อวานนี่คนบ่ทองหลาย ฝนตกแห้งครับเมื่อวานนี่ดอก บานออกมาแล้วมันก็อยากเปียนะครับเนาะฝนตกใส่ ดอกใหญ่ๆก็อยากเปีย เพราะว่าฝนตกใส่แห้งเมื่อวานนี่ครับ ฝนตกช่วงนี้แหละครับ ต่อไปนี้ก็ตีออกคักเห็ดครับ เพราะว่ากี่หน่อยมันหลายแล้วครับกี่หน่อย กินน้ำบ่ทันหมดแล้วครับต่อไป นี่ครับ ขนาดอยู่ตีนบนทางนี่ครับนี่ เห็ดไข่ มีดงัดเงาออกเลย โอ้ยเงาขาดครับ ตีนบนทางเลยครับบนทางยางนี่ อาจารย์เพิ่นบิณฑบาตมาเส้นนี้เพิ่นก็เห็นอยู่ เพิ่นเหลียวเข้ามาก็เห็นก็เที่ยก็บอกแอดแลนมาเอา ยามเพิ่นกลับเนาะครับเนาะ เพราะว่าอยู่สายทาง ครับเดี๋ยวเข้าไปก็คงสิเป็น เห็ดเห็ดเห็ดไข่คือกันครับแต่ว่าดอกเหลือง เห็ดไข่กันแต่ว่าดอกมันอยากเหลืองๆเนาะครับเนาะ ว่ามันเห็ดละโงกบ่แม่น ครับแอดหาออกไปจังซี่ก็ได้จังซี่แล้วแต่ ผู้อื่นมาเขาเจ้าก็ได้คือเก่าเด้ครับ โคกวัดป่าดานเมฆนี่ ผู้ใดเข้ามาได้ทุกคนครับบ่พลาด ได้พอได้แกงหมด บางคนก็ได้ขายคือเก่าไปขายเนาะครับเนาะ คนหาขาย โอ้ยเห็ด แมงกินเบิดแมง จอขังแมงหากินคือกันแมงบง แมงบงเฮกือนะครับเนาะหากินคือกันทุกคน เห็ด แป้งเห็ดแป้งเห็ดแป้งครับดอกน้อยๆ เห็ดแป้งเห็ดกอเห็ดไข่ ครับพออยู่แล้วเนาะครับเนาะ ที่แรกเห็นดอกน้อยๆแมงกินเนาะครับดอกใหญ่ก็ทั้งด้านทั้งหลังนี่ครับดอกใหญ่ครับ กีน้อยก็หลายครับกีน้อย เห็ดไข่เลยครับนี่ อยู่ใกล้ข้างกุดใกล้ๆโรงรถเพิ่นนี่ล่ะ แมงก็กินเพราะแมง สัตว์เล็กสัตว์น้อยอยากนำกัน ครับ ช่วงนี้ก็มาเก็บอยู่ใกล้โรงรถเนาะครับนี่โรงรถเพิ่น นี่เต็นท์โรงรถเนาะครับเนาะ หาเก็บอยู่หม่องมันเคยออกเนาะครับ บ่ไกลบ่ไกลหม่องมันออกเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เห็ดเพกคือกันครับเห็ดเพกก็กินได้คือกันได้เห็ดเพกครับ เห็ดเพกเห็ดมันปูเพิ่นว่า เห็ดเพกเห็ดมันปูกินได้ครับ